เคยคิดกันไหมครับว่าเทคโนโลยีที่ช่วยให้บริษัทใหญ่ ๆ ประหยัดเงินได้เป็นร้อยล้าน อาจจะเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับที่มิจฉาชีพใช้โทรมาหลอกเงินจากบัญชีของพ่อแม่เรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ดาบสองคมของเทคโนโลยีโคลนนิ่งเสียงด้วย เอ ไอ ที่ด้านหนึ่งคืออนาคตของการทำธุรกิจ แต่อีกด้านก็คือฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริงได้แค่ปลายสายโทรศัพท์
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดมาก ข้อมูลที่เรามีวันนี้มาจากหลายมุมจริง ๆ ตั้งแต่บทวิเคราะห์ของ Latinotes ที่พูดถึงการนำไปใช้ในธุรกิจ คำเตือนด้านความปลอดภัยจาก เอฟ บี ไอ Trend Micro ไปจนถึงประกาศจากรัฐบาลไทย แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทย ที่พยายามรับมือกับปัญหานี้ แล้วก็มีมุมมองจากคนทั่วไปในพันทิปที่น่าสนใจมากด้วยค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การแกะรอยเทคโนโลยีนี้ให้เห็นทั้งสองด้านเลย คือด้านที่มันสร้างประโยชน์มหาศาล และด้านมืดที่มันถูกใช้เป็นอาวุธ และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะเอาตัวรอดจากมันได้อย่างไร ในโลกที่เสียงของคนที่เราไว้ใจที่สุด อาจจะไม่ใช่ของจริงอีกต่อไป มาเริ่มกันที่ด้านสว่างที่น่าทึ่งของมันก่อนดีกว่าครับ ผมว่าหลายคนคงเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับเสียงอัตโนมัติที่โทรมาขายของแบบทื่อๆ ฟังแล้วก็อยากจะวางสายทันที แต่ เอ ไอ Voice Agent สมัยนี้มันไปไกลกว่านั้นเยอะมากแล้ว
คนละเรื่องเลยค่ะ ตอนนี้มันสามารถสนทนาได้ซับซ้อนมาก อย่างการโทรไปนัดหมายให้ทีมขาย โทรไปตอบคำถามพื้นฐานของลูกค้า หรือแม้กระทั่งโทรไปคัดกรองลูกค้าเป็นพันๆรายชื่อ เพื่อหาคนที่สนใจจริง ๆ แล้วทั้งหมดเนี้ยทำได้ด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติมาก จนแทบจะแยกไม่ออกเลย
แล้วมันช่วยธุรกิจได้จริงจังขนาดไหนครับ เพราะถ้าแค่เสียงดีขึ้น แต่ทำอะไรไม่ได้มาก มันก็อาจจะยังไม่คุ้มค่าที่จะลงทุน
ตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดที่น่าสนใจ ข้อมูลจาก Latenode บอกว่าธุรกิจสามารถลดต้นทุนที่เกี่ยวกับ call center ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์
โห นี่มันตัวเลขที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า แล้วพนักงาน call center ที่เป็นคนจริง ๆ จะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับ นี่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับบริษัท แต่เป็นข่าวร้ายสำหรับคนทำงานหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ มันคือผลกระทบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของเทคโนโลยี แต่ถ้ามองในแง่การทำงานมันคือการเปลี่ยนบทบาทมากกว่า คือพนักงานที่เป็นมนุษย์จะได้ขยับไปทำงานที่ซับซ้อนขึ้น ที่ต้องใช้การตัดสินใจ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ เอ ไอ ยังทำไม่ได้ ส่วนงานซ้ำๆซากๆ อย่างการโทรยืนยันนัดหมาย หรือตอบคำถามเดิมๆ ก็ให้ เอ ไอ จัดการไป
โอเค พอเข้าใจได้ เออแล้วอะไรที่ทำให้มันก้าวหน้าไปขนาดนั้นครับ ผมเดาว่ามันคงไม่ใช่แค่เรื่องเสียงที่เหมือนคนขึ้นอย่างเดียวแน่ๆ แต่น่าจะเป็นเรื่องว่า เอ ไอ ตัวนี้มันฉลาดและทำงานอื่นๆ ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คุณพูดถึง สอง ประเด็นหลักเลย คือความสมจริง ที่ทำให้คนคุยด้วยแล้วไม่รู้สึกหงุดหงิด และที่สำคัญกว่าคือการเชื่อมต่อที่ทำให้มันเป็นมากกว่าแค่คนรับโทรศัพท์สำหรับเรื่องความสมจริง เทคโนโลยีสมัยนี้ใช้สิ่งที่เรียกว่า neural networks ในการสร้างเสียง มันเลียนแบบการหยุดเว้น จังหวะการใช้น้ำเสียงสูงต่ำตามอารมณ์ได้เนียนมาก
หมายความว่ามันปรับโทนเสียงตามสถานการณ์ได้ด้วยเหรอครับ เช่น ถ้าคุยเรื่องหนี้บัตรเครดิต ก็จะใช้เสียงแบบหนึ่ง แต่ถ้าโทรมายืนยันนัดทำสปา ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ มันปรับได้ถึงขนาดนั้น และที่สำคัญคือความเร็วในการตอบสนอง ต้องเร็วพอที่จะทำให้การสนทนามันลื่นไหล ไม่ใช่คุยไปแล้วต้องรอ เอ ไอ ประมวลผล สาม วินาที แบบนั้นคนก็รู้ทันทีว่าคุยกับหุ่นยนต์อยู่ แต่หัวใจสำคัญที่ทำให้มันลดต้นทุนได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์จริง ๆ ก็คือประเด็นที่ สอง ที่คุณพูดถึง การเชื่อมต่อกับระบบอื่นหรือ integration
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับว่าการเชื่อมต่อที่ว่านี้มันทำงานยังไง
นึกภาพตามนะคะ เอ ไอ Voice Agent ไม่ได้ทำงานตัวคนเดียวโดดๆ อีกต่อไปแล้ว แต่มันเชื่อมต่อกับทุกระบบของบริษัทได้ เช่น ระบบจัดการลูกค้าสัมพันธ์ หรือ ซี อาร์ เอ็ม ปฏิทินนัดหมาย ระบบสต็อกสินค้า หรือแม้กระทั่งระบบส่งอีเมล พอมีลูกค้าโทรเข้ามา เอ ไอ ไม่ใช่แค่รับสาย แต่มันสามารถ
อ๋อ เข้าใจแล้ว สมมุติผมโทรไปจองคิวร้านอาหาร เอ ไอ ก็สามารถเช็คคิวว่างในปฏิทินให้ผมได้ทันที พอผมยืนยันปุ๊บ มันก็ล็อกคิวในระบบให้ แล้วก็ส่งอีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการจองมาให้ผมได้เลย ทั้งหมดนี้จบในสายเดียว โดยที่ไม่ต้องมีพนักงานมายุ่งเลยสักคน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือพลังของมัน มันเหมือนมีพนักงานต้อนรับที่เชื่อมต่อกับฝ่ายขาย ฝ่ายบริการลูกค้า และฝ่ายการตลาดได้ในเวลาเดียวกัน การโทรศัพท์ครั้งเดียว สามารถอัปเดตข้อมูลลูกค้าในระบบ จองนัดหมาย แล้วก็ส่งอีเมลยืนยันได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งแพลตฟอร์มอย่าง Latenode ก็เชี่ยวชาญด้านการสร้างกระบวนการทำงานอัตโนมัติที่ซับซ้อนแบบนี้ล่ะค่ะ
โอ้โห พอนึกภาพแบบนี้แล้วมันทรงพลังจริง ๆ นะครับ นี่คือด้านสว่างของมันที่ช่วยให้ธุรกิจทำงานได้เร็วขึ้น ถูกลงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่พลังที่น่าทึ่งขนาดนี้ มันน่ากลัวมากเลยนะ ถ้ามันตกไปอยู่ในมือของคนผิด
และนั่นคือจุดที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่ด้านมืดของมันค่ะ เพราะเทคโนโลยีเดียวกันนี้แหละที่กำลังถูกใช้เป็นอาวุธในกลโกงที่เรียกว่า เอ ไอ Voice Scam หรือ Vishing ที่มาจากคำว่า Voice Phishing มันกำลังระบาดหนักจน เอฟ บี ไอ ในอเมริกา หรือรัฐบาลไทยเองต้องออกมาประกาศเตือนประชาชนกันอย่างต่อเนื่องเลย
สิ่งที่ผมสงสัยคือ มิจฉาชีพไปเอาเสียงของเรามาจากไหนครับ มันต้องใช้ไฟล์เสียงเยอะขนาดไหนถึงจะโคลนออกมาได้เนียนขนาดนั้น
นี่คือส่วนที่น่ากลัวที่สุดค่ะ จากข้อมูลหลายแหล่งตรงกันว่า มิจฉาชีพต้องการไฟล์เสียงตัวอย่างของเราแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง
แค่ไม่กี่วินาที เป็นไปได้ยังไงครับ
ใช่ค่ะ แค่คลิปสั้นๆ ที่เราโพสต์ลง TikTok Instagram Reels หรือแม้กระทั่งเสียงตอนที่เราพูดคุยโทรศัพท์ที่อาจถูกดักฟังหรืออัดไว้ ก็เพียงพอสำหรับ เอ ไอ ที่จะเรียนรู้ลักษณะเฉพาะของเสียงเรา และสร้างเสียงปลอมขึ้นมาได้แล้ว
ฟังแล้วขนลุกเลยนะเนี่ย แล้วสถานการณ์ตอนนี้มันเลวร้ายขนาดไหนล่ะครับ มีข้อมูลอะไรที่พอจะบอกเราได้ไหมครับ
มีสถิติจาก Black Fox ที่คาดการไว้น่าตกใจมากค่ะ เขาบอกว่าเทคโนโลยีนี้อาจทำให้การฉ้อโกงด้วยการปลอมเสียงพุ่งสูงขึ้นกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดในเวลาแค่ไม่กี่ปี มันน่ากลัวตรงที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าภัยแบบนี้มีอยู่จริง ลองยกตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นจริง ๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่ามันทำงานยังไง
รูปแบบที่คลาสสิกและได้ผลมากที่สุด เพราะมันเล่นกับอารมณ์และความเป็นห่วงของคนก็คือเหตุฉุกเฉินในครอบครัวค่ะ ลองนึกภาพผู้สูงอายุคนหนึ่ง อยู่บ้านคนเดียว และมีโทรศัพท์เข้ามา เป็นเสียงที่เหมือนหลานรักของตัวเองเป๊ะๆ ร้องไห้ฟูมฟายบอกว่า ยายคะ หนูโดนจับ หนูต้องการเงินค่าประกันตัวด่วนเลย
โห แค่นึกตามก็ใจหายแล้วนะ คนเป็นปู่ย่าตายายได้ยินแบบนั้นสติแตกแน่นอน ไม่มีเวลามานั่งคิดไตร่ตรองแล้ว
ถูกต้องค่ะ มีกรณีเกิดขึ้นจริง ๆ กับผู้สูงอายุในซัฟฟอร์กเคาน์ตี้ที่นิวยอร์ก โดนหลอกแบบนี้เป๊ะๆเลย สูญเงินไปหลายพันดอลลาร์ ซึ่งในบ้านเรารัฐบาลก็ออกมาเตือนถึงกลโกงลักษณะนี้โดยเฉพาะเหมือนกัน เพราะมันเป็นวิธีที่โจมตีจุดอ่อนทางอารมณ์ของคนได้ง่ายที่สุดแล้ว
แล้วมีรูปแบบที่ซับซ้อนกว่านี้ไหมครับ ที่ใช้โจมตีองค์กรหรือธุรกิจ
มีค่ะ และน่ากลัวกว่ามากด้วย นั่นคือเคสผู้บริหารปลอมสั่งโอนเงิน มีเรื่องจริงของบริษัทวิศวกรรมในอังกฤษที่สูญเงินไปถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท หลังจากพนักงานฝ่ายการเงินได้รับวิดีโอคอลแบบ Deepfake จากคนที่เขาเชื่อว่าเป็น ซี เอฟ โอ หรือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของบริษัท สั่งให้รีบโอนเงินด่วน
เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่แค่เสียงแล้ว แต่มาเป็นวิดีโอคอลเลยเหรอครับ เห็นทั้งหน้าได้เห็นทั้งเสียงแบบเนี้ย ใครจะไม่เชื่อล่ะ
ใช่ค่ะ ความน่าเชื่อถือมันเลยสูงมาก ในบริบทของประเทศไทยเองก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจจากดรสุพจน์เธียรวุฒิและรศดรทศพล ทัศนพันธ์ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนำมาเผยแพร่ เขาชี้ให้เห็นกระบวนการของมิจฉาชีพในบ้านเราชัดเจนมาก คือเริ่มจากไปซื้อข้อมูลที่หลุดรั่วในดาร์กเว็บมาก่อนเพื่อหาเป้าหมาย จากนั้นก็ไปส่องโปรไฟล์ในโซเชียลมีเดียเพื่อเก็บข้อมูลส่วนตัว แล้วสร้างเรื่องราวขึ้นมาเพื่อหลอกล่อให้เหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีม้าในที่สุด
ฟังดูเป็นระบบมาก ไม่ใช่การสุ่มโทรไปเรื่อยๆ แล้วเครือข่ายพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ครับ
งานวิจัยชิ้นเดียวกันชี้ไปที่จุดกำเนิดที่น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่าขบวนการเหล่านี้จำนวนมากมีรากมาจากธุรกิจการพนันออนไลน์ข้ามชาติ ที่พอโดนปราบปรามอย่างหนักในประเทศต้นทาง ก็เลยย้ายฐานมาตั้งหลักในประเทศเพื่อนบ้านของไทย
แปลว่านี่ไม่ใช่แค่แก๊งเล็กๆ ที่เกิดขึ้นมาเอง แต่เป็นเหมือนธุรกิจอาชญากรรมขนาดใหญ่ที่แค่เปลี่ยนสินค้าจากการพนันมาเป็นการหลอกลวงคนทางโทรศัพท์เหรอครับ มันคือการปรับตัวขององค์กรอาชญากรรมเลยนะเนี่ย
ซึ่งทำให้มันขยายตัวได้เร็ว และรับมือได้ยากมาก เพราะมีฐานปฏิบัติการอยู่นอกประเทศ
ฟังมาถึงตรงนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ถ้ามีโทรศัพท์แบบนี้เข้ามาหาตัวเองจริง ๆ จะแยกออกไหมเนี่ย มันพอจะมีจุดสังเกตอะไรให้เราจับไตพวกนี้ได้บ้างไหมครับ แม้ว่าเทคโนโลยีมันจะดีขนาดนี้แล้วก็ตาม
แม้เทคโนโลยีจะเนียนขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มันยังมีจุดให้เราจับสังเกตได้อยู่ อย่างแรกเลยคือ ฟังหาจุดบกพร่องของเสียงค่ะ เสียงที่สังเคราะห์ขึ้นมาบางทีมันจะมีจังหวะการหยุดพูดที่แปลกๆ ไม่เป็นธรรมชาติ หรือน้ำเสียงอาจจะราบเรียบเกินไป ไร้อารมณ์ความรู้สึก บางครั้งอาจมีเสียงซ่าๆ หรือเสียงรบกวนแทรกเข้ามาผิดปกติ
อืม แล้วถ้าเป็นวิดีโอคอล deepfake ล่ะครับ มีจุดไหนให้ดูบ้าง
ให้ลองสังเกตการขยับของปากค่ะ ว่าตรงกับเสียงที่พูดไหม สัดส่วนของใบหน้าตอนที่เขาหันซ้ายหันขวามันดูบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งการกระพริบตาซึ่งอาจจะถี่ไปหรือน้อยไปอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้มีข้อสังเกตจากธปทที่น่าสนใจ เขาบอกว่าการคุยกับคนจริง ๆ จะมีการโต้ตอบที่ฉับไว แต่ถ้าเป็น เอ ไอ มันอาจจะมีจังหวะหน่วงเล็กน้อยตอนที่รอระบบประมวลผลเพื่อหาคำตอบ
โอเค นั่นคือการสังเกตทางเทคนิค แล้วถ้าดูจากเนื้อหาของการสนทนาล่ะครับ
ประเด็นที่ สอง ที่ต้องจับให้ได้คือ การวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะ พวกนี้มักจะสร้างเรื่องที่มันเร่งด่วนกดดันบีบคั้นทางอารมณ์อย่างหนัก เพื่อไม่ให้เรามีเวลาคิด ต้องโอนเงินภายใน ห้า นาทีไม่งั้นลูกจะติดคุกอะไรทำนองนี้ และที่สำคัญคือเขาจะพยายามตัดเราออกจากโลกภายนอก ห้ามไม่ให้เราปรึกษาใคร ห้ามวางสายเด็ดขาด
เพื่อไม่ให้เรามีโอกาสไปเช็คความจริงกับคนอื่นนั่นเอง แล้วก็มีประโยคคลาสสิกที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอจำเราได้ไหม
ใช่เลย นั่นเป็นกลวิธีทางวิศวกรรมสังคมหรือ Social Engineering ที่แยบยลมาก เขาจะไม่บอกว่าเขาเป็นใคร แต่จะหลอกให้เราเป็นคนพูดชื่อเพื่อนหรือญาติออกมาเอง อ๋อ พี่สมชายเหรอ พอเราพูดชื่อออกไปเท่านั้นแหละ เขาก็จะสวมรอยเป็นคนนั้นทันที
มุกนี้คลาสสิกจริง ๆ ครับ แต่พอรวมกับเสียงปลอมที่เหมือนจริงเข้าไป มันน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะ เพราะมันเล่นกับความเกรงใจของคนไทยด้วย พอมีคนโทรมาแบบนี้ เราก็ไม่อยากเสียมารยาทถามตรงๆว่า นี่ใคร เลยเปิดโอกาสให้มิจฉาชีพทันที
ถูกต้องค่ะ หรืออีกกรณีที่ต้องระวังคือ โทรมาแล้วเงียบ ไม่พูดอะไร นั่นอาจจะไม่ใช่สายหลุดนะคะ แต่อาจจะเป็นความพยายามอัดเสียงของเราตอนที่พูดว่าฮัลโหลเพื่อเอาไปใช้โคลนนิ่งต่อนั่นเอง
เอาล่ะครับ ข้อมูลแน่นมาก มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันดีกว่า ว่าเราควรจะทำอะไรบ้างเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ ขอแบบเป็นขั้นตอนที่เอาไปใช้ได้จริงเลย
ได้เลยค่ะ กฎเหล็กข้อแรกที่สำคัญที่สุดจำขึ้นใจเลยคือ วางสายแล้วโทรกลับ ไม่ว่าปลายสายจะอ้างว่าเป็นใคร เรื่องราวจะดราม่าหรือเร่งด่วนแค่ไหน ให้กดวางสายทันที แล้วโทรกลับไปที่เบอร์ของคนนั้นๆ ที่เราเมมไว้ในเครื่องของเราเองนะคะ ย้ำว่าโทรจากเบอร์ที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ใช่โทรกลับไปที่เบอร์ที่เพิ่งโทรเข้ามา
เพราะถ้าเป็นมิจฉาชีพจริง เขาไม่มีทางรับสายจากเบอร์จริงของคนคนนั้นได้แน่นอน เป็นวิธีตัดจบที่ง่ายและได้ผลที่สุด
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อมา ถ้าเรายังไม่แน่ใจจริง ๆ ให้ตั้งคำถามยืนยันตัวตน ถามคำถามส่วนตัวมาก ๆ ที่มีแค่เรากับเขาสองคนที่รู้คำตอบ ซึ่งมิจฉาชีพที่ไปขุดข้อมูลมาจากโซเชียลมีเดียไม่มีทางรู้ได้แน่ ๆ
เช่นอะไรบ้างครับ หมาตัวแรกของเราชื่ออะไร หรือตอนไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันเราทำเรื่องเปิ่นๆอะไรไว้อะไรแบบนี้เหรอ
ใช่เลยค่ะ ยิ่งส่วนตัวและไม่มีในโลกออนไลน์ยิ่งดี หรือจะใช้วิธีที่ advance ขึ้นมาอีกนิด คือการตั้งรหัสลับหรือ code word กันในครอบครัวไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้
เหมือนในหนังสายลับเลยนะ แต่ก็น่าจะ work จริง ๆ ถ้ามีเรื่องด่วนฉุกเฉินจริง ๆ ให้พูดคำว่าส้มตำปูปลาร้าก่อนอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ฟังดูตลก แต่ในสถานการณ์ฉุกเฉินมันช่วยยืนยันตัวตนได้ดีมาก และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การปกป้องเสียงของตัวเองค่ะ ยุคนี้เราต้องคิดให้มากขึ้นก่อนจะแชร์คลิปเสียงหรือวิดีโอของตัวเองกับคนในครอบครัว ในที่สาธารณะ ควรเข้าไปเช็คการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในโซเชียลมีเดียต่างๆ ให้เป็นส่วนตัวมากขึ้น จำกัดการเข้าถึงของคนแปลกหน้า
แล้วมีเครื่องมืออะไรที่พอจะช่วยเราได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ แอปพลิเคชันอย่าง Who's Call ก็ยังคงมีประโยชน์มากในการช่วยระบุเบอร์แปลก ๆ และบล็อกมิจฉาชีพได้ในระดับหนึ่ง และมีข้อมูลหนึ่งที่สำคัญมาก ๆสำหรับคนไทยที่ต้องย้ำกันดัง ๆ เลยคือตำรวจไซเบอร์ หรือบชสอท เขาประกาศชัดเจนว่าจะไม่รับแจ้งความหรือติดต่อช่วยเหลือคดีต่าง ๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เด็ดขาด ถ้ามีใครแอดไลน์ว่าอ้างตัวเป็นตำรวจ นั่นคือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้สำคัญมากจริง ๆ แล้วถ้าเราตกเป็นเหยื่อไปแล้ว หรือต้องการแจ้งเหตุต้องทำยังไงครับ
ช่องทางที่ถูกต้องมีแค่ สอง ทางหลักๆ ค่ะ คือเข้าไปแจ้งความออนไลน์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือโทรไปที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ซึ่งให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วเทคโนโลยี เอ ไอ Voice นี่ เป็นเหรียญสองด้านที่คมกริบทั้งคู่จริง ๆ ด้านหนึ่งก็ขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้าได้อย่างไม่น่าเชื่อ อีกด้านก็เป็นอาวุธชั้นดีของอาชญากร
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิด มีกระทู้ในพันทิปที่ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจ เขาบอกว่า ณ ตอนนี้การปลอมเสียงแบบเรียลไทม์ที่เนียนมาก ๆ อาจจะยังมีต้นทุนที่สูงอยู่ และน่าจะถูกใช้กับเป้าหมายที่มีมูลค่าความเสียหายสูง ๆ อย่างผู้บริหารมากกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั่วไป ที่ยังอาจจะใช้สคริปต์เสียงสำเร็จรูปอยู่
แต่เราก็รู้กันดีว่าเทคโนโลยีมันถูกลงและเข้าถึงง่ายขึ้นทุกวัน วันนี้อาจจะยังใช้กับเป้าหมายใหญ่ ๆ แต่วันหน้ามันอาจจะกลายเป็นเครื่องมือมาตรฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกแก๊งก็ได้
นั่นคือสิ่งที่น่ากังวลที่สุดค่ะ และปัญหานี้มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีด้วย อย่างที่ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยชี้ให้เห็น มันมีปัจจัยทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งความเหงาของผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียว หรือปัญหาเศรษฐกิจที่บีบคั้น ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้คนตกเป็นเหยื่อได้ง่ายขึ้น หรือในทางกลับกันก็อาจผลักดันให้คนบางกลุ่มที่มองไม่เห็นทางออกในชีวิต ตัดสินใจเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการมิจฉาชีพเสียเอง
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ มันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคม ที่เราต้องช่วยกันแก้ไขในระยะยาวด้วย
ถูกต้องค่ะ และเพื่อทิ้งท้ายให้ได้คิดกันต่อ มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก บี อี ซี ยู ซึ่งเป็นสถาบันการเงิน เขาบอกว่าตอนนี้บริษัทต่างๆ ก็กำลังใช้ เอ ไอ เพื่อต่อสู้กับมิจฉาชีพเหมือนกันนะ
อ้าว กลายเป็นว่าเรากำลังเห็นสงคราม เอ ไอ ปะทะ เอ ไอ เหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์และตรวจจับพฤติกรรมที่น่าสงสัยในบัญชีของลูกค้าแบบเรียลไทม์ เช่น มีการล็อกอินจากที่แปลกๆไหม มีการโอนเงินที่ผิดปกติไปจากเดิมหรือเปล่า เพื่อที่จะระงับธุรกรรมได้ทันท่วงที
ของทุกฝ่ายเลย ทั้งฝั่งธุรกิจที่ต้องการประสิทธิภาพ ฝั่งมิจฉาชีพที่ต้องการความแนบเนียน และฝั่งผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยที่ต้องก้าวให้ทัน คำถามสำหรับอนาคตจึงไม่ใช่แค่ เราจะเชื่อในสิ่งได้ยินได้อีกหรือไม่ แต่อาจจะเป็น
เราจะสามารถสร้าง เอ ไอ ที่จับโกหกได้เก่งกว่า เอ ไอ ที่ใช้สร้างเรื่องโกหกได้หรือไม่ นั่นคือความท้าทายครั้งใหญ่ที่เราเราทุกคนอยู่ข้างหน้าค่ะ